เดียวค่ะพี่น้อง เอ้ย ดอกเดียวเนี่ย แยงมา เห็ดระโงกขาวค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดไข่ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มื้อนี้มาพ้อกันกับเย็นในเช้าวันที่ 5 กรกฎาคม 65 นะคะ มื้อนี้เย็นพาพี่น้องมาทางเพชรบุรีหนองหญ้าปล้องนะคะ ไปกันค่ะพี่น้อง เฮาไปลุ้นนะคะ ว่ามื้อนี้เฮาสิได้เห็ดหลายปานใดนะคะ
ดอกแรกเฮาก็พ้อแล้วนะคะ พี่น้อง เป็นเห็ดระโงกค่ะ พ้อไข่เดียวค่ะพี่น้อง เอ้ย ดอกเดียวเนี่ย แยงมา ดอกแรกแหกหมานค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ ช่วงนี้ส่วนหลายก็สิเป็นเห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าค่ะ ดอกนี้น่าสิเฒ่าแล้ว ได้สองดอกค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดดินค่ะ เห็ดระโงกขาวค่ะพี่น้อง ใกล้ได้เกลี้ยงแล้วค่ะ เห็ดไข่ค่ะ จี่เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าค่ะ เห็ดหน้าค่ะ เห็ดหน้าแหล่ดอกงามๆ ค่ะพี่น้อง เห็ดระโงกขาวค่ะ
แบบนี้สิตัดดอกกับขาออกจากกันค่ะ ยามใส่ตามันยังใส่ง่ายค่ะพี่น้อง เห็ดแดงค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ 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 แกงเหรอคะพี่น้อง มึงค่ะ มากันหลายคนเลยค่ะ มันเป็นป่าเต็งรังค่ะ อันนี้พิกัดเพชรบุรีหนองหญ้าปล้องนะคะ พี่น้องเห็นเห็ดปะคะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ ได้แกงแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าค่ะ เห็ดระโงกขาวค่ะ แต่มันคือดอกหน่อยแต่พวกค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ค่ะ บ่ได้หรอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าดอกมันคือแข็งอยู่ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ ได้แกงหม้อหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง หม้อน้อย <laughs> ไปกันต่อค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ บ่ได้หรอกค่ะพี่น้อง มันเฒ่าแล้ว แนวมาจ่อมัน เห็ดหน้าแหล่ค่ะ ลองดู เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดระโงกขาวค่ะ งามๆค่ะพี่น้อง เห็ดแดงค่ะ เห็ดปวกค่ะ มันบานแล้วค่ะพี่น้อง ถอนแล้ว ไข่ค่ะ เห็ดไข่ค่ะ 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 นี่ก็เป็นผลงานของเฮามื้อนี้นะคะ ยิงกะสิพาพี่น้องไปป่าใหม่ก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเย็นนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ